นะพรุ่งนี้จะมีม็อบลงถนนที่ทำเนียบ อืม น่าเบื่อนายกคนนี้อาจารย์พูดดีมากได้ความรู้ตาสว่าง นะครับสมัยหน้าก็คงจะไม่มีใครเลือกพรรคนี้อีกแล้วไหมเนี่ย ผมว่าแม่งจบเลย เท้งไล่แพทองธารยุบสภาแสดงความรับผิดชอบป้องกันรัฐประหารล่ายาวหกข้อหลังนายกรับคุยฮุนเซนบอกสิ่งที่ไม่ควรออกจากปากผู้นำไทยคือกองทัพเป็นฝ่ายตรงข้าม ถ้ากองทัพของประเทศไทยเนี่ยทหารเป็นฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลไทยก็ทิพหายนะครับ และใครจะมาเป็นรั้วของชาติใครจะมาเป็นคนป้องกันประเทศ นะอืมนะ นะครับคนจะเลือกพรรคเพื่อไทยก็คงจะต้องคิดหนักนะ นะครับเอาคนที่มันไร้เดียงสา ไร้ประสบการณ์ไร้กาลเทศะเนี่ยอืมมาเป็นนายกนี่ผมว่า อืม ไอเฮงไอไร้ว่าไงวะเนี่ย อ่ามีคนไปถามไอเฮงไอไร้ นะครับนะภูมิธรรมบอกว่ายืนยันไม่มีรัฐประหารนายกแม่ทัพภาคสองเคลียร์ใจแล้วอืม อืม เจ้าครับนี่ก็เรื่องหนักนะ นะครับนี่ครับกันวีสืบแสงนะครับบอกว่ามันจบแล้วครับหลานอืมไม่ได้จบแล้วครับนายนะจบแล้วครับหลาน พอลุงแม่งเอาคลิปมาปล่อยจบเลยดันไปเสียรู้ลุง นะครับไปเจอลุงฮุนเซนเข้าไปแม่งผะแม่งเคี่ยวลากดินนะฮุนเซนนะเคี่ยวลากดินเลย นะเออมันจบแล้วหลาน อืม ไม่อยากให้ทางพ่อนายฮุนเซนไปฟัง ฝั่งตรงข้ามนี่ก็เหมือนกันนะโอ้โห มันจบแล้วครับหลานหมดความชอบธรรมในฐานะผู้นำประเทศยุบสภาเถอะครับกันวีสืบแสง นะครับโอ้โหจบแล้วนะ เหตุผลอำลารวมไทยสร้างชาติมองภายในเน่าเฟะเกินเยียวยา นะครับธนกรนะสสบัญชีรายชื่อเปิดเผยสาเหตุลาออกจากพรรครวมไทยสร้างชาติชี้ปัญหาภายในพรรคเกินเยียวยา นะครับอืม นะครับเน่าเฟะก็บอกแล้วลุงตู่ไม่อยู่แม่งกันเลอะเทอะหมดแล้ว นะอืมนะครับ นะครับแพทองธารอ้อน ฮุนเซนเห็นใจหลานหน่อยนะ <laughs> โอ้โหนี่วิธีการเจรจาปัญหาชายแดนนะเห็นใจหลานหน่อยนะลุง อืม เออเห็นใจหลานหน่อย ตอนนี้เขาจะไล่หนูไปเป็นนายกที่เขมรแล้ว พูดไปแล้วก็หัวเราะไปคิกคักคิกคักคิกคักนะครับอืมแม่งขำอะไรก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เขาจะไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรแล้วแล้วก็หัวเราะเฮ้นะนะดีนะนะ ประเทศเราจะเสียดินแดนนะพูดไปหัวเราะไปนะคนเราเนี่ยมันเป็นอะไร นะอืม นะครับ นะหลานจบแล้วลุง รวมไทยสร้างชาติพรรคลุงตู่โพสต์เฟซบุ๊กย้ำจุดยืนธำรงและพิทักษ์อำนาจอธิปไตยเกียรติภูมิผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเหนือสิ่งอื่นใด นะครับอืม อืม มารู้จักล่ามฮุนเซนไม่ธรรมดาคเลียงหวดอืมนะเออคเลียงหวดล่ามแปลคลิปเสียงนายกอิงคุยฮุนเซนซีปึกแกนนำเสื้อแดงอ๋อ ซีปึกแกนนำเสื้อแดงนายเคลียงหวด นะเอ่อ นายเคลียง นายเคลียงหวดล่ามแปลเนี่ยครับซีกับพวกเสื้อแดง อืมนะครับหลายๆคนก็บอกว่าหน้าที่ปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญมาตราห้าสิบ อืมนะ พิทักษ์ไว้ซึ่งชาตินะครับ อันที่สองป้องกันประเทศพิทักษ์พิทักษ์รักษาเกียรติภูมิผลประโยชน์ของชาติ นี่ครับหน้าที่ของของพลเมืองไทย นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องป้องกันประเทศพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิผลประโยชน์ของชาติ นะเพราะฉะนั้น ต้องไม่ขายชาติใครก็แล้วแต่ถ้าเราจะมาเป็นนายกต้องไม่ขายชาติต้องไม่ทรยศต่อแผ่นดิน ไม่ใช่ว่าอยากได้อะไร เดี๋ยวหลานจัดให้ลุงอยากได้อะไรลุงยกหูมาเลยจัดให้อย่างนี้ไม่ได้ นะครับอืม คลิปสิบเจ็ดนาทีระหว่างหลานกับลุงฮุนเซนปิดชีพการเมืองแพทองธารชินวัตรจบ นะครับอืม นะคลิปนี้จะเป็นกรณีศึกษาหัวข้อ how not to be how not to be prime minister เป็นไปอีกแสนยาวนานคือสิบเจ็ดนาทีระหว่างหลานกับลุงฮุนเซน ปลิดชีพ ก็คือ จบเลยทางการเมืองของแพทองธารชินวัตรนะหลานฮุนเซน นะครับจบแล้วหลานหลานจบแล้ว นะครับนะนะอืม มาตราร้อยสิบเก้าอะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยไม่ไม่มีอะไรนะอืมอืมนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวนี้เขาแซวนะเห็นใจหลานหน่อยนะ ตอนนี้คนในประเทศเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรแล้ว อืมแล้วพูดไปก็หัวเราะไปอืมนะครับ ลุงอยากได้อะไรก็บอกมานะเดี๋ยวจัดให้ อืม ไม่ต้องมาเองแค่ยกหูก็พอละคุยกับหนูสองคนไม่มีใครรู้หรอกตายที่คุยกับสองคนเนี่ยเดี๋ยวเกิดยกดินแดนให้เขมรไปแล้วยุ่งเลยนะครับ นะขาดสติอืม นะครับอ่า พ่อเอาหนูมาฆ่าแท้ๆให้หนูเป็นนายก ฟ้องนายกได้ไหม นะครับวายหลานหมดส่งมาหน่อย นะนะครับคำพูดเป็น อะไรเนี่ยนะครับเป็นคนไทยแท้ๆอยู่ดีๆอยากไปอยู่เขมร นะครับอืมนะครับประเทศไทยไม่ใช่ทรัพย์สินของตระกูลชินวัตร นะอืมโอ้โหนี่เขาพูดดีนะเนี่ย อืม หนักแล้วดูแล้วเนี่ยนะอืม เออเราจะใช้ความสนิทสนมส่วนตัวมาตัดสินปัญหาระหว่างประเทศไม่ได้เพราะผลที่ออกมา มันพังพินาศ นะครับจะเอาความสนิทสนมส่วนตัวความสัมพันธ์ระหว่างลุงกับหลานเนี่ย มาแก้ปัญหาระหว่างประเทศไม่ได้ นะครับอืม เออ นะครับแล้วเราจะเสียดินแดนไหมครับ อืม โดนหักหลังหรือเปล่า อืม คนทั้งประเทศไทยพร้อมเลือกตั้ง อืมนะครับพร้อมเลือกตั้งครับส่วนใครจะลี้ภัยก็ลี้ภัยไป อืม อืมนะครับ แม่ทัพภาคสองบอกได้รับโทรศัพท์จากนายกเพื่อปรับความเข้าใจหลังพูดคุยกับฮุนเซนผู้นำกัมพูชายันเป็นการสื่อสารหลังบ้านเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ชายแดนย้ำไม่มีอะไรติดใจเข้าใจกันดีพร้อมเดินหน้าทำงานเพื่อประชาชน อืม เออผมดูแล้วคงจบนะอืม ดูแล้วลำบากอืม โอ้เอาหลายคนก็เอารูปนายกแพทองธารไปใส่ชุดเขมรถือธงชาติเขมรไปแล้ว เออเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเนี่ยอย่างสาธิตปิตุเตชะ ประชาธิปัตย์บอกเธอขาดคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีของประเทศไทยแล้วในด้านจริยธรรมคุณธรรมสำนึกความรับผิดชอบถึงแม้จะยังไม่มีใครยื่นทำให้เธอขาดคุณสมบัติตามกฎหมายผมไม่สามารถให้เธอบริหารประเทศต่อไปได้ เพราะทำให้เกิดความเสียหายเสียโอกาสกับประเทศชาติประชาชนขายหน้าประเทศอื่น นะอืมจบ เกม โดนฮุนเซนวางกับดักจบเลยเกม อ่านะครับ ขอกฎหมายความมั่นคงต่อชาติทีครับ นะ อืม มีอะไรบ้างครับ อนุทินบอกเก็บของแล้วอนุทินย้ำ ยังไม่ได้คุยนายกเอ่อนะครับอย่าไปขนเข้าขนออกเลยอนุทินนะคุณจะลาออกก็ลาออกมาเลยจากไอ้รัฐมนตรีมหาดไทย ไม่ใช่เป็นเกมต่อรองอย่างเดียวนะครับนะครับถ้าคุณไม่อยากทำงานคุณก็ออกมาอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะอืม นะครับทำหน้าที่ฝ่ายค้านก็เป็นไปเลย บางคนบอกแจ้งความจับนายกได้ไหม ฐานความผิดความมั่นคงในราชอาณาจักร ก็คงยังไม่ถึงขนาดนั้นนะเอาว่าตรงๆนะให้ความเป็นธรรมนายกนะยังไม่ถึงขนาด ยังไม่ถึงขนาด นะครับเป็นกบฏหรืออะไรต่างๆนะ อืม บางคนบอกต้องยุบสภาก่อนแต่ต้องเอาภูมิใจไทยออกไปก่อนเพื่อคุมมหาดไทยคุมเลือกตั้งเพราะเข้ามาก็สามารถแต่งตั้งผู้ว่าในอำเภอได้ นะครับแล้วก็เตรียมการ เลือกตั้งเนี่ยบางคนเขาว่านะอืม อืม อืม โอ้โหหนักเลยนี่รัฐบาลนะ อืม อืม อืมสถานการณ์ตัวนี้หนักนะ เอ่อครับพี่น้องประชาชนมีอะไรบ้างนะครับอ่านคอมมงคอมเมนต์กันหน่อยเดี๋ยวดูนะครับ นะครับผมก็อยากจะอ่านคอมเมนต์ดูอืม มามีแต่เรื่องเขมรนะวันนี้ ตายอย่างเดียว อืมเดี๋ยวดูในคอมเมนต์มีอะไรบ้าง นะหนักเลยวันนี้นะไม่รู้อะไร อืม มันจบแล้วครับหลานอืมสวัสดีพี่เด นะครับภูมิธรรมเอาไงดี นะครับนี่ครับก็ดูนะครับดูคอมมงคอมเมนต์นะครับหนักหนากันแล้วตอนนี้นะ เออรัฐบาลชุดนี้ไว้ใจไม่ได้สักคน นะครับ นะเป็นห่วงเราจะเสียดินแดงหรือไม่ อะไรอะไรก็ยอมฮุนเซนหมดอยากได้อะไรให้บอกมายกหูมาเลย ตอกตะปูตระกูลชิน สรุป จะเอาหลานแท้ๆตระกูลนี้มาเป็นนายกจริงไหมอ๋อนะครับ นะฮะนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้นะ อืมต้องลาออกสถานเดียวอืมนะครับนี่ก็พี่น้องประชาชนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะขอบคุณฮุนเซนโอ้โห เจอฮุนเซนหักหลังเอาคลิปมาแฉ นะอืม ทำไมเราเสียเขาพระวิหารอ๋อ นะครับอืมสบายสบายกันนะครับมีอะไรก็ว่ากันมาใครมีปัญหาข้อกฎหมายเรื่องอะไรต่างก็สอบถามก็ได้ นะครับวันนี้ก็มีแต่เรื่องนี้แหละ นะเนี่ยเขาบอกเนี่ยเป็นเทคนิคในการเจรจาต่อรองในการพูดแบบนี้ไม่ใช่ครับการเจรจาต่อรองเราต้องทำให้มันเหนือเทคนิค ต้องสร้างทักษะต้องมีอำนาจต่อรองไม่ใช่ว่าอยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้ ไม่ต้องมายกหูมาเลยจัดให้ไม่ให้มีใครรู้หรอกคุยกันสองคนไม่ใช่หรอกครับไม่อย่างนี้คือไม่ต่อรองเลยรองอย่างเดียวไม่เป็นต่อเลย นะครับ อืม อืมนะครับ เนี่ยนายกไทยเสียรู้ฮุนเซนโดนแอบอัดเสียงเอาไปแฉนินทาแม่ทัพเป็นฝ่ายตรงข้ามจบ จบแล้ววันนี้นะอืม อืมมีอะไรบ้างครับ นะครับนายกบอกสิ่งที่ฮุนเซนต้องการคือคะแนนนิยมของตัวท่านเองโดยไม่สนใจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งเขาต้องการความนิยม ฮุนเซนเคยบอกบอกแพทองธารว่าความนิยมเริ่มตกอาจเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเรียกพลังตรงนี้อืมนะครับเราก็ไปช่วยเขาสร้างเรตติ้งไง พูดแบบนี้พูดไปพูดมาผมว่ามันไม่แสดงถึงความฉลาดนะอาจแสดงถึงความเขลา นะครับก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะเอาปัญหาชายแดนมาสร้างเรตติ้งและไปร่วมกันสร้างเรตติ้งให้ฮุนเซนทำไมเนี่ย ตัวเองก็บอกเนี่ยรู้เลยว่าเขาเนี่ยเรตติ้งตก ก็เลยมาให้แพทองธารเนี่ยทำยังไงให้เรตติ้งมันขึ้น เนี่ยดูเนี่ยพูดไปพูดมาเนี่ยมันเข้าตัวนะ นะครับ เนี่ยรู้อยู่เลยว่าเรตติ้งเนี่ยคะแนนนิยม ลุงฮุนเซนเนี่ยตกต่ำ นะครับนะนะครับก็รู้อยู่แล้วแล้วไปสร้างเรตติ้งให้เขาทำไมนะ แสดงว่าพวกเดียวกันหรือเปล่า เนี่ยนะครับฮุนเซนต้องการคะแนนนิยมในประเทศจนไม่สนใจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ น่าจะเป็นอย่างไรการอัดคลิปแล้วปล่อยออกมาแบบนี้เราไม่ได้ทำ ก็เราเราไม่ได้ทันคือเราเราไม่ทันเขาอะบางคนก็บอกเราโง่กว่าเขา คือโง่กว่าเขาอะไม่ทันเขา นะครับอืมแจ้งข้อหากบฏได้ไหมโอ้ยังไม่ถึงขนาดนั้นละอย่าไปทำกันเลยลูกกันสองคน นะลาออกไปแล้วก็ไปเลี้ยงลูกไปไปพาลูกไปเที่ยวดีกว่ามั้งอืมเหมาะกว่า นะครับ อ่า อืม มีอะไรบ้างเนี่ย ฮุนเซนยืนยันคลิปจริงเสียงฮุนเซนคุยกับแพทองธารเจรจาปัญหาไทยกัมพูชานายกฮุนเซนเห็นใจหลานหน่อย คำพูดคักคำพูดในการเจรจาเห็นใจหลานหน่อยตอนนี้คนไล่ให้ไปเป็นนายกกัมพูชาแล้ว อยากได้อะไรบอกเรื่องตัดน้ำตัดไฟ แค่เป็นรายงานไม่ตัดไม่ด่านเดินอยากจะเปิดเมื่อไหร่บอกเดี๋ยวเปิดให้ อืม นะครับผู้นำเขมรฮุนมาเน็ตลูกชายฮุนเซนบอกชี้นิ้ว ว่ากัมพูชามีพนันออนไลน์ทั้งที่ประเทศตัวเองก็มีบอกว่าประเทศอื่นแย่แต่ประเทศตัวเองก็ไม่ได้ดีเอาตรงๆนะคนเขารู้กันว่าจะเกิดอะไรขึ้น อืม นะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้นะ อ่าอีกเรื่องนะครับเป็นเรื่องของศิระเจนจาคะศาลฎีกาพิพากษาจำคุกหกเดือนยี่สิบวันไม่รออ่าไม่รอลงอาญาคดีบุกโรงพยาบาลสยามโรงพยาบาลสนามหมิ่นหมอเหรียญทองคุมตัวเข้าเรือนจำทันที ก็ นะเสียใจกับเพื่อนด้วยนะต้องติดคุกติดตารางนะศิระศิระก็เป็นเพื่อนสนิทผมนะ เมื่อวันก่อนยังคุยกันเลยเมื่อวานนี้ นะวันนี้ติดคุกแล้วคนเราไม่มีอะไรแน่นอนนะเมื่อวานยังคุยกันสบายเลยวันนี้ นะเข้าคุกไปแล้วศิระหกเดือนยี่สิบวันไม่รอลงอาญาคดีบุก โรงพยาบาลสนามหมิ่นหมอเหรียญทองคุมตัวเข้าเรือนจำ นะครับเป็นคดีของศาลฎีกา นะครับนะไป ใส่ความใส่อะไรเขาเนี่ยนะ นะครับทั้งหมดกี่กระทงนะห้ากระทงกระทงละ อ่ากระทงละสองเดือนรวมสิบเดือนบุกรุกจำคุกหกเดือนรวมสิบหกเดือนไม่รอลงอาญา จำเลยยื่นอุทธรณ์ขอยกฟ้องศาลยืนยื่นฎีกา พิพากษาจำคุกศิระหกเดือนยี่สิบวันไม่รอลงอาญาคุมตัวเข้าเรือนจำเข้าคุกไปแล้วเพื่อนผม ก็ตอนนี้เพื่อนผมทั้งสสอะไรก็อยู่ในคุกก็มี เพื่อนตั้มทนายตั้มก็อยู่ในคุกอันนี้ปะใครอ่ะ นี่ศิระเพื่อนผมไปกันหมดแล้วเข้าเข้าคุกเข้าอะไรกันหมดแล้ว เออไม่เป็นไร ติดคุกไปเดี๋ยวก็ออกมาศิระเดี๋ยวมานั่งกินไวน์กัน นะ เออแล้วเข้าคุกไปก่อน เออไอเฮงรู้ยังไอเฮงไอร้ายยังไม่รู้ว่าศิระเข้าคุกไปแล้วไม่เป็นไรเป็นกำลังใจนะเพื่อน เข้าไปเดี๋ยวก็เจอทนายตั้ม นะเจอใครเจอบอสพอโอ้ยเจอเยอะข้างในอ่ะ นะหรือไปเจอพี่เสกโลโซหรือเปล่าเมื่อวานนี้ก็ทนายทนายกุ้งก็ไปเยี่ยมเสกโลโซแล้วเขาก็เป็นลูกความที่สำนัก อ่าจุกรูกันไปนะ มีการพูดคุยมาตราหนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบไปแล้วหรือยัง อ่านะครับ มาตราหนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดดูนะอืม มาตราหนึ่งร้อยสิบเก้า อาญา อาญา อืม นะ ไม่มีอะไรแล้วครับนะไม่ถึงขนาดจะไปอะไรขนาดนั้นหรอก เอ่อนะครับว่ากันไปเนี่ยตอนนี้เขาถอดคลิปกันนะโอ้โหนะเรื่องคลิปนายกนี่ไปทั่วเลย อืมอีกเรื่องก็เป็นเรื่องของใครหมอแอร์ นะครับคดีรอบยาอ่ารอบค้ายาเสียสาว ส่งสิบสองคลินิกก็มีเห็นมีการขยายผลจับเพิ่ม ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณหมอนะ ตอนนี้ก็โดนกล่าวหาก็ว่ากันไปผิดถูกก็ไม่รู้อะไร อ่านะครับเรื่องสนธิลิ้มทองกุลเป็นไงเออเห็นคุณสนธิออกมาพูดเรื่อง นะครับในศาลนะครับเห็นมีคนก็ส่งคลิปมาก็ไม่มีอะไรสนธิเขาไปเบิกความก็เป็นเป็นมืออาชีพดีก็ไม่มีอะไรก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกับผมก็เบิกความกันไปผมก็ซักกันไป สนธิฟ้องผมผมเป็นจำเลยก็สู้กันไปผมก็ฟ้องสนธิคนละคดี ไม่มีอะไรสำหรับสนธิกับผมสนธิก็สุดซอยผมก็สุดซอยไม่มีอะไรนะเรื่องสนธิกับผมผมไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวอะไรกับนายสนธิ นะครับต่างคนต่างฟ้องคนละคดีก็ไม่มีอะไรครับสบายสบาย นะว่ากันไปนะฮะ นะเรื่องระหว่างสนธิกับผมก็ต่างกันสุดซอยนะไม่รู้ใครจะเป็นไงก็แล้วแต่ศาล จุกรู นะครับสบายสบายนะครับ อืม